สวัสดีครับทุกคน วันนี้ขุนแผนจะพามาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้ขุนแผนอยู่ที่ช่องเขาขาดนะครับ ทางรถไฟสายกาญจนบุรีนะครับ ช่วงนี้อยู่ช่องเขาขาดนะครับ อยู่วัดถ้ำเขาปูนนะครับ เดี๋ยวขุนแผนจะพามาชมรอบๆนะครับ ตรงนี้ช่องเขาขาดนะครับทุกคน บรรยากาศ ตอนนี้รถไฟยังไม่มา ขุนแผนเดินมาคนเดียวนะครับ โอ้ยมีลิงด้วยข้างหน้า ตรงนี้เขาขุดเจาะภูเขาลงนะครับ ทุกคนดูดิ ช่องเขาขาด ห่างจากตัวเมืองมาประมาณ เจ็ดแปดกิโลนะครับ โหเปี่ยวมากเลยนะครับทุกคน ขุนแผนอยู่นี่คนเดียว นี่ครับทุกคน ช่องเขาขาดกาญจนบุรี สะพานสายทางรถไฟสายมรณะนะครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นอำเภอไทรโยก ถ้ำกระเซนะครับ ถ้าตรงไปเฮ้ยมีลิงด้วย มีลิงด้วย ตรงนี้มีลิงนะครับทุกคน ทางรถไฟครับ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ ที่ไหลมาจากสะพานมอญสังขบุรีนะครับ ไหลลงมาเขาแหลมมาที่นี่นะครับ แม่น้ำแดงขุ่นมากเลยครับทุกคนอุ้ยอุ้ยเสียงรถไฟมา รถไฟมาครับทุกคน รถไฟสายมรณะมาแล้วครับ โอ้โหสุดยอดเลย รถไฟมาแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย รถไฟไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายรถไฟไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายรถไฟมาแล้วเย้บ๊ายบายรถไฟไปแล้ว รถไฟสายมรณะครับผมโอ้สุดยอดสุดยอด ช่องเขาขาด ตรงนี้เป็น สะพานครับทุกคน โอ้ยชันสูงมากเลยนะครับเนี่ย ถ้าก้าวผิด ถ้าก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับทุกคน โอ้ โห ดีนะถ้าเกิดว่ามาตรงนี้แล้วรถไฟมานี่งานเข้าเลยนะครับหลบไม่ทันเลยนะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวไปจุดชมวิวข้างข้างบนนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นคาเฟ่ครับข้างบนมีที่พักใจครับตรงนี้สะพานทางขึ้นนะครับ ตรงนี้จะมองเห็นเจดีย์ทองนะครับ ข้างบน สูงมากเลยนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว เจ้าหน้าที่ผมก็ นั่งพักนะครับ กินบรรยากาศชิลๆตรงนี้เป็นคาเฟ่กาแฟนะครับ นั่งห้องเย็นเย็นเย็น กินกาแฟนะครับบรรยากาศตรงนี้ที่จอดรถนะครับ ถ้าที่จอดรถเต็มก็มันมีรถ สามล้อวิ่งรับส่งนะครับยี่สิบบาท ตรงนี้ก็จะเป็น ข้าวตำยำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการกินของกินเยอะมากเลยครับ นี่ครับ มีที่จอดรถ บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับทุกคน แม่น้ำแควน้อยนะครับทุกคน ตัวนี้เป็นจุดชมวิววัดถ้ำเขาปูน จังหวัดกาญจนบุรีนะครับทุกคน ข้างล่างก็จะมี เรือล่อง มองได้สวยมากเลยครับ เดี๋ยวคุณแผนขยายให้ดูนะครับ ข้างล่าง โอ้ เสียงเรือ ตรงนี้ก็จะมีพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ พระสังกัจจายครับ มากราบไหว้จุดธูปจุดเทียนได้ครับที่นี่ นี่ครับทุกคน จุดชมวิว แม่น้ำแควน้อยนะครับทุกคน น่าเที่ยวมากเลย สวยมากครับตรงนี้ก็จะเป็น ร้านคาเฟ่กาแฟนะครับ ใครชิวๆนั่งกิน บรรยากาศนะครับทุกคน ร้าน ร้านกาแฟนะครับทุกคน วิวตรงนี้สวยมากนะครับทุกคน มีวัดนู้นอยู่ในยอดเขาอ่ะ ฝนมันตกหนักนะครับ น้ำตก น้ำตกไทรโยกน้อยเขาว่าเขาปิดนะ น้ำมันท่วม นี่ครับทุกคน มีสาวๆมาเที่ยวด้วย <laughs> บรรยากาศจุดชมวิวก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ครับผมบรรยากาศ ยอดเขาถ้ำปูนนะครับ ตอนนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นเจดีย์ข้างบนนะครับทุกคน วิวข้างล่างสวยมากนะครับ นี่บันไดทางขึ้นนะครับ เป็นเหล็ก บันไดเหล็กชันมากเลยนะครับทุกคน โอ้ ข้างบนเป็นเจดีย์ มีระฆังแต่ไม่มีตัวตี เกือบถึงแล้วครับโอ้โหน่ากลัวมากสูง นี่ทุกคน จะมองเห็น แม่น้ำแควน้อยแล้วครับ ถึงแล้วครับทุกคน เจดีย์ทอง สุดท้ายก็มาถึงยอดนะครับทุกคน วัดถ้ำเขาปูน จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มองเห็นพระพุทธรูป หันหน้าไปทาง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มองไกลๆเป็นตัวเมืองของกาญจนบุรีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดเขาแหลมมีพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ มองเห็นเขาล่องเรือข้างล่างนะครับทุกคน เดี๋ยวคุณแผนจะขยายให้ดู มองเห็นได้ไกลมากเลย เดินรอบๆองค์นะครับ พระธาตุ วิวข้างล่างสวยมากนะครับ โอ้ภูเขาใหญ่ เดี๋ยวคุณแผนจะพาไป ไหว้พระธาตุทองครับ สวยมากเลย สวัสดีครับทุกคน คุณแผนจะพามาเที่ยวน้ำตกไทรโยกน้อยนะครับ วันนี้น้ำดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวชมน้ำตกไปด้วยกันนะครับ วันนี้ฝนเพิ่งตกใหม่ๆ น้ำแรงมากเลยนะครับ วันนี้คนมาเที่ยวเยอะเลยครับ อืม อืม ดูสาวๆถ่ายรูปนะครับ สุดยอดเลย บรรยากาศหน้าน้ำตกนะครับ เด็กๆมาสนุกสนานมากเลย โอ้ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศรุนแรงมากเลยครับน้ำตก สุดยอดเลยครับทุกคน สุดยอดเลยสุดยอดเลย เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้ทางขึ้นทางลงนะครับ ขนาดบันไดยังน้ำท่วมเลยครับทุกคน คนมาเที่ยวเยอะมากเลยวันนี้ เจอน้ำตกด้วยกันนะครับ โอ้ยน้ำตกแรงมากเลย โอ้ย น้ำตกลงบันได สวยงามมาก โอ้แรงมากเลย แรงมากเลยแรงมากเลยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ สาวน้อย ค่อยๆเดินค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นขึ้นไปเลยลูก
ไม่นะ นี่เป็นอะไรเด้อ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อาหารอะไรแล้ว
ลงแล้วลงแล้วกำลังลงแล้ว โอ้ แรงมากแรงมาก ที่นี่ประเทศไทยนะครับน้ำตกไทรโยกน้อยครับ วันนี้วันพ่อนักขัตฤกษ์ คนก็มาเที่ยวเยอะนะครับ โอ้ หน้าฝนนี่มันน่าเที่ยวน้ำตกนะครับ บรรยากาศภายนอกนะครับ ภาพกว้างครับ บรรยากาศ ตกไทรโยกน้อย โอ้ตัวนี้สไลเดอร์ครับไว้สไลเดอร์ มันเป็น หินอย่างดีนะครับไม่ลื่นสามารถเล่นสไลเดอร์ได้ น้ำตกสไลด์มาจากข้างบนนะครับ สวยงามมาก น้ำตกไทรโยกน้อย กำลังลงนะครับทุกคน อะโออะเอ ไปเล่นน้ำกันไปเล่นน้ำกันบ๊ายบายบ๊ายบายรูปหล่อ โอ้มาไม่ทันเลย ตรงนี้ลานสไลด์นะครับทุกคน ถ้านั่งชูชีพแล้วก็สไลด์ลงมาจากข้างบน ฟินมากเลยนะครับ ดูต้นไม้สวยงามร่มรื่น เห็นเด็กๆก็สนุกเนาะ บรรยากาศ ฮะเอ๊ะ พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับทุกคน เนี่ยเขามานั่งปูเสื่อกินส้มตำกินไก่ย่างครับบรรยากาศชิลๆครับ ตอนนี้จะเดินไปตลาดนะครับทุกคน